อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม PHOTOART GAMING นะครับ อีกครั้งหนึ่งอยู่กับเกม Ready or Not นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการรีวิว map นะครับ ซึ่งเป็น map mod กับ Operation Neptune Spear by คุณ Scones นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งก็คือคุณพงษ์นะครับ จะมาร่วมเล่นรีวิว map กันในครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน อันนี้เราก็จะมาเริ่มการทดสอบ map กันนะฮะ ก็ตอนนี้เรามีคุณโชเมนะครับ คุณซิม คุณกอล์ฟนะครับ แล้วก็ <coughs> มีคุณ ซี บี ซี ซึ่งคือคุณปาล์มนะครับ ก็เดี๋ยวทำการทำการรีวิวทดสอบ map กันนะครับอ่ะติดตามคอยดูครับ
เกมผมเด้ง
อีก
คุณกอล์ฟได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไอ้นี่หรือเปล่าครับไอ้ in-game menu อะ
ลงลงเลยครับ
เวอร์ชันล่าสุดป่ะครับ
เอามันเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
มันมีอัปเดต ศูนย์จุดสามจุดหก ครับ
โอ้โหถ้ามีฮอตกตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณก๊อฟโหลดโหลดอัปเดตในห้องในห้อง mod ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ test เล็กชั่วคราวก่อนก็ตอนนี้ฮอเราตกแต่แล้วเราได้คำสั่งให้เปิดภารกิจต่ออ่ะเคลื่อนที่ด้านหน้าประตูด้านหน้าระวังประตูขวาปิดสองคนสองคนไปขวาเช็คอาคารทางขวาก่อน
ครับผม
ทราบมันมีมีประตูด้านซ้ายซ้ายของอาคารอีก
ขวาสองบานปิดกำลังเช็คห้องเล็กห้องเล็กก่อน
ทราบต้องเล็กขอซ้าย stack ซ้ายหนึ่งคน
เอ่อส่องกระจกอยู่
ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่องเปิด peek เช็คเลย
หึเดี๋ยวทำไม interact ไม่ได้อะ
ไม่มีใช่ไหม
ตันใช่ไหม
ห้องนี้ห้องนี้ล็อกตันกำลังกลับไป
ทราบ stack ประตูฝั่งนู้นเตรียมออกสองทางเช็คเช็ค trap ด้วยอันนี้ใคร
อ่าแป๊บนึงนะ
ตาม
ปาปาไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็ค
ประตูฝั่งขวา
peek ครับ peek
ประตูฝั่งขวา interact ไม่ได้เหมือนกันพี่
peek
Interact ไม่ได้
มี tag ได้นะ
อ่ะคุณอาร์ตเปิดแล้ว
peek นะ
กำลังกลับไปนะ
no trap regroup
หลังพร้อม
เปิด Tango down หนึ่ง
ไปไป
เฮ้ยแหลก
ไปไปไป
โอ้ยแหลกแหลกโทษโทษโทษมีเสียงปืนซ้ายมือ
เฮ้ย
สองคนเช็คเช็คประตูซ้าย
ตูซ้าย
ไปไหนไม่ได้อะ
มัน interact ไม่ได้วะพี่ลองพี่เรามาดูดิ
ผม ผม interact ผม interact ได้นะเนี่ยผมเดินเข้ามาเนี่ยเดินใกล้ๆ
ของผมไม่
ซ้ายคนเดียวหรือเปล่า <laughs> ผมทำไม่ได้
peek
Suspect taken out, sir.
ของผมไม่ได้เหมือนกัน
ไม่มีไม่มี
ได้ไหม
อ่ะไม่ได้ต้องเปิดให้ผมอะ
มองเห็นไหมมองเห็นไหมมุมขวาเคลียร์ปะมี
ไม่เห็นเคลียร์เคลียร์ขวาเคลียร์มีแท็บมีแท็บ
trap ไหม เดี๋ยวผมติดติด arm trap
ไม่รู้ map มัน bug หรือเปล่า
Disarming trap.
trap เคลียร์ผมเปิดเตรียมเข้า
ครับ
สามสองไป
Get ready. Ah, jeez.
ตัวขวา
ขวาประตูปิดมา
Suspect killed.
เนี่ยได้ละ
พลิกได้พลิกได้ประตูนี้พลิกได้
โอเค no trap no trap
Get down and show me your hands.
interact ไม่ได้ละ
เอ้าเอ้าผมก็ไม่ได้อะเอ้า
มัน bug มัน bug น่า จะ bug
switch switching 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 เปิดกำลังกำลังชิดขวาภายมีมุมทางซ้าย มีอาคาร
ข้างหน้าประตู
ประตูด้านหน้าปิดหนึ่งบาน
มี trap ประตูด้านหน้ามี trap
เข้าอาคารหลักทางซ้ายอาคารหลัก
อืม
ตัดขวาประตูเปิดนะระวังห้องขวาห้องขวา
ลอง ลองลองหน้าต่างด้วยเป็นห้องขวาไม่มีใครไม่มีใครนะระวังหน้าต่าง Suspect down
พี่อาร์ตสวิปหน่อยประตู
ในหน้าต่าง
bug
สวิตช์ peek ล็อก
Suspect ข้างบ้านตาม
No trap มีซ้าย
on you on you on you cover hallway แล้วเอาเช็คเช็คห้องทางขวา cover switching switching switching
Interact interact ไม่ได้
switching switching ไปอยู่ทางนู้น
สามบาน ขวาผมอีกบาน
ไม่มี
ไม่มีแถบนะเคลียร์
ไม่มีแท็บ เคลียร์
ห้องนี้
ให้ผมแหลกๆอะ
เฮ้ยมีปืนตกอยู่
ไม่มี trap เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no trap อ่าด้านขวามีห้องอีกนะ
ครับไป
ห้องน้ำเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
มีห้องอีกมี
ออกสอง
ห้อง
ออกได้โฮเวเค
หนึ่ง หนึ่ง ready
ขวาขวาอีกบานนะขวาอีกบานหนึ่งเคลื่อน
สอง ready
ทราบเคลื่อน cover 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 บันได switching หนึ่งคน stack Peek
No trap
เคลียร์
ห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องห้องซักรีดเคลียร์
เคลียร์เคลียร์ ออกคนหนึ่ง ออกละ
ออก ready move
โอเค อ่าหน้าอ่าทางขวาผมอีกหนึ่งบานเพื่อน
ทราบ Stack
เดี๋ยวเช็คห้องซ้ายแป๊บห้องซ้ายมีประตูอีก
อันนั้นประตูออกหลังบ้าน
โอเคทราบ
Peek Trap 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 ถอย
Disarming trap.
Ready นะสามสอง
เลยดีเลยดี
You got
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ทราบ
เคลียร์
The suspect has expired.
เราค่อยมาเก็บหลักฐานทีหลังใช่ไหม
ไม่ต้องเก็บก็ได้ไป ready
โอเคขยับ
ขึ้นชั้นบน
Last man
แยกซ้ายแยกขวาฮอลเวย์นะ
ผม พงพงออกซ้ายผมผม cover กลาง
แน่นอนพี่
ไป ทางขวาประตูปิด
โอเคทีบี
อ่ะผมเปิดได้ละ ไม่มีแท็บ เปิดเลย
พอเปิดได้แค่ขั้นเดียวมันก็บั๊กเลย
นั้นผมดันเข้าไปเลยนะ
อ่าดันเลยไป
เคลียร์
เคลียร์ ห้องนี้เคลียร์กำลังออกสอง ประตูขวา
ทราบ
ล็อกบันไดอยู่เช็คประตูหลังผมด้านซ้ายหลังซ้ายผม
ขอคุณอาร์ตมาให้นั่นหน่อย
ไม่ไม่ต้องคุณซิมเนี่ยคุณอาร์เขาล็อก hallway อยู่
ไม่ไม่ผมเปิดไม่ได้ switch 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 switching switching
เปิดไม่ได้ไม่ต้องสวิตช์กันเปิดไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราเข้าเวทแทน
ผม peek นะ
ครับ ไม่พบแท็บไม่พบคน
เปิด ขวาเคลียร์ ออก
ซ้ายยังไม่เห็น ซ้ายน่าจะเคลียร์ละ ออก
เลย
ไปแล้ว
แจ้งแจ้งแจ้ง
Down on your knees.
I got nothing.
เจอ civilian หนึ่ง คน
Just don't
เหรอ
take ละ take ละ
fucking shoot. Hey, what the hell? What did I do?
Civilians standing by for trailers.
กำลังออก friendly กำลังออก เปิดจากข้างในมาให้หน่อยดิเปิดจากข้างในเอ้ยเปิดจากข้างนอกมาให้หน่อยห้องห้องที่เพิ่งเข้ากับคุณปาล์มอ่ะ
อ่าเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
บักบัก
พอพอเปิดแล้วเปิด <laughs> ปิดได้
โอเค
ซ้ายเคลียร์หลังหลังพร้อมเพื่อน
ready พร้อม
รู้ไหม
อ่าด้าน hallway ยังมีประตูซ้ายอีกนะ
ตามแล้วไปเลยไปขนานกันขนานกันขนานกันถ้าไปขนานได้ขนาน
โทษทีไป
เบียดตรง
ผม cover ซิกอยู่
ซ้ายประตูขวาประตู
โอเคประตูซ้ายทีบีก่อนเปิดได้ปะ
ไม่ได้ต้องคุณอาร์ตเท่านั้นอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องขวา
พี่อาร์ต
เดี๋ยวผม peek switch switching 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 ตรงนี้นะ
พี่อาร์ต
อ่า
switching นะ ปิดปิดเลเซอร์ปิดเลเซอร์ผมมองไม่เห็น
อ่า no trap
Hey, hey, over
มีสักเออ
Put your hands in the air on the
here, please.
คนหนึ่งข้างใน
I need help.
ground now!
พร้อมป่ะซีบี
ซีบีซีบี ซีบี
I'm complying, I'm
Police, hands up!
พร้อม
complying.
ซ้ายตามซ้ายตามซ้ายตาม
โอเคโอเคเอาเลย
โอ้โหเหี้ย
Got him. Cuffed and secure.
ได้ไหม
แฟดแฟดแบ็คแฟดแบ็คแฟดแบ็ค
Wait, you're not serious, right?
อ่ะ ไปเข้าไป
Come on, you get to wear handcuffs. That's pretty cool.
นี่วิ่งอ่ะ
เจ้า
Officer down
เอาเจ้าที่ใจสอง
We've got a dead suspect here.
มันตอนเข้ามาแหลกๆอ่ะไม่รู้มันเป็นที่ด่านหรือว่า
เออมัน มันมันปืนมันภายในที่
เป็นที่ด่าน
มันเข้าแล้วมันตัวละครมันบิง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 เนี่ยเมื่อกี้
ใช่ตอนออกประตูตอนเข้าประตูตัวละครบิงบิงใช่
ระเบียงเคลียร์เราได้ชาลีสองใช่ปะ
ใช่
โอเคมุกขึ้นชั้นสอง
แล้วด่านแม่งโคตรมืด
ใช่
มืดมืดเลยอ่ะ
spectator ไม่เห็น night vision ด้วย
แต่มันสวยอ่ะ
อ่าข้างหน้าเป็นทางออกไปด้านซ้ายมีประตูขวามีประตู
ทางขวามีมุม ขวาตัวเปิดซีมฮุกออกขวาก่อน
ซ้ายประตูเปิดครับตามตาม
ทราบผมกำลังพายซ้ายตัวเปิดสตันเข้าห้องซ้ายขวา
ทราบ
โอ้ถ้า map ไม่ bug น่าจะ
ไปแล้ว
ทางขวามีคนปืน
อุ้ยติด stun ติด stun
แทงโก้ดาวหนึ่งห้องน้ำเคลียร์ ห้องนอนทางขวาเคลียร์มุมขวามุมขวาตื้นดู
Chem light out.
อ่าด้านซ้ายด้านซ้ายมีทางไปอีก
เคลียร์ ทราบมุก
สามสองหนึ่งไป
คุกละห้อง
ต้องบอกว่าซ้ายมีห้องเล็กอีกหนึ่งห้อง
โอเค
โอเคดูเคลียร์เคลียร์
สมาเบียร์อยู่ไหนอ่ะซ้ายทางไปอีก
Deploy chem light.
ไอเนี่ยคือห้องนอนรีบีลาเดนนี่คือห้องนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อนี่เหรอบิลลาเดน
Threat eliminated.
มันใส่ชุดยังไงวะ
เราเหลืออะไรยังยังเคลียร์ไม่หมดด้านนอกไหนๆก็เดินเดินทัวร์แล้วกันเรา
ใช่
report หมดเปล่าวะ
แต่ ยังข้างนอก
น่าจะ
We've got an officer unresponsive.
จำได้ยิงคนไปคนหนึ่ง
สงสัย map ไม่รู้มันมันเป็นที่ map ไม่ได้เกี่ยวกับโฮส
มันยังมันยังมันยังไม่เรียบร้อยหรอกมันยังไม่เรียบร้อยมันยังไม่สมบูรณ์
โอ้โอ้
เออมันบิงบิงบิงมากเลย
ลงข้างล่าง
ไปคาบูคอมพาว <chuckles> หนุกกว่า
เออคาบูมะอยากเล่นเหมือนกันยังไม่ได้เล่นคาบูเลยแต่พี่เล่นกันแล้วนี่พี่อาเล่นยัง
ใช่
เออแล้วเล่นสามสี่
จบแล้ว
เนี่ย
รอบแล้ว
เออผมยังไม่ได้เล่นเลย
ผม interact ได้
เดี๋ยวหาคนลุยคนนี้ยังไม่ไม่ค่อยได้เล่น
เล่นได้คาบูอะผมไม่มีปัญหาหรอกชวนเล่นได้
โอ้
ข้างนอกมีคนหนึ่งอะดาวไปแล้ว
เทคเลย
Threat eliminated.
report ผมเช็คห้องนี้ก่อนว่าเข้าได้ไหม
ตรงไหน
ห้องนี้เข้าไม่ได้ object
เช็คหลังบ้านหลังบ้านอีกหลังบ้านหนึ่งหลังบ้านอีกที
นี่นี่มันมีประตูตรงเนี้ยอีกประตูหนึ่งตรงนี้มี trap ด้วยมี trap แบบเสียง
ตามตามตาม
Disarming trap.
พีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังตาม ไม่มีแถบอีกฝั่ง
ทางซ้ายห้องทางขวา โอเคนี่กลับมาฮอลเวย์ด้านหน้า โอเค ตัวนี้ อันนี้เป็นห้อง มีคนข้างในมีคนลูกซอง
ได้ ทราบแฟดไหม
สามแปดสามสอง
เดี๋ยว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  interact ไม่ได้อะแต่
ไม่ผมผมผมจะเปิดให้ผมเปิดให้คุณแฟด
ได้แฟดเลย
สามสองเปิด
อุ้ยแฟดเอ้าแฟดได้ไง
โอเคจบ
Suspect D O A.
มีซี
Civilian has expired. Repeat,
อันนี้มันเป็นห้องพักอีกโซนหนึ่งใช่ป่ะถ้าตามถ้าตามของจริงแล้วอ่ะ มันเป็นห้องพักอีกโซนหนึ่งเนี่ยเนี่ย
โอ้
โซนที่ว่าซิลเข้ามาเจออะไรนะเข้ามาเจอไอ้คนคนสองคนมาที่เป็นการ์ดของวิลาเดนอยู่ตรงนี้
น่าจะจำไม่ได้หนังดูนานแล้ว
ขอลองเดิน
แมปเขาทำมาดีนะ
ก็ถือดิ อืมมีตัวหนึ่งตรงนี้
We've got a dead suspect here.
เอาหนูว่าจบแล้ว
ยัง ตรงนี้มีให้เคลียร์อีก ระวังมุมอับนะ
เดี๋ยว ไปไปต่อ มีกล่อง
โอเคเคลียร์หมดแล้วล่ะเก็บอัพเลย
ถอนไนบีโอ้ my god ถอนไนวิชั่นคือ
ดาวล้านดวงอะ
Mission objective
ต้องแก้บั๊กประตูอ่ะ
ต้องรอเขาเก็บอ่ะ
ก็โดยรวมผมมองว่า map map ทำออกมาโอเคนะต้องรอเขาอัปเดตอ่ะ
อืม
ต้องรอเขาอัปเดตผมว่าที่เหลือมันก็โอเคหมดแล้วแหละ
แต่แล้ว
อืมก็ถือว่าเป็น map map ที่น่าสนใจแบบหนึ่งอ่ะ